Get to cry and dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い舵を
มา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  มา มา กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับที่ผมนาย SOLAYE ONlY ว้าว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  ขอแหกปากได้หนึ่งมาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะทุยนะครับมา วันนี้วันที่สิบสี่เดือนที่สิบสองนะครับนะผมอัดวันที่สิบสี่เว้ยกลับมาบ้านแล้วเว้ยมีไมค์อัดแล้วเว้ยนะครับมา คลิปแรกครับผมจะทำการอ่า อะไรวะ แลกเขามังกร เกล็ดมังกร ทั้งหมด เก้าพัน ชิ้นคลิปที่สอง สอง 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 สองปะ เอา เน็ตเน็ตไหวไหมเนี่ยลูกเอาอะไรวะ ไม่ทันได้เริ่มเลยกูลางไม่ดีซะแล้ว ลางไม่ดีซะแล้วนะครับมา เขามังกรอ่า สี่พันห้าร้อย ชิ้นครับ แล้วก็เกล็ดมังกร สี่พันห้าร้อย ชิ้นเป็น เก้าพัน ชิ้นครับ ซึ่งได้ทั้งหมด สามสิบ อุปกรณ์ครับ ขอไปเคลียร์ช่องแป๊บ สามสิบ ช่องนะ
I'm just a petal.
โอเคครับพอ ตอนนี้มีสิบแปดนะสิบแปดบวกสามสิบเป็นสี่สิบแปดครับพอครับนะ ไปดูกันเลยสามสิบชิ้นนะครับ ผมอยากตีบวกนานมากละเพราะว่าอยากเอาของไป ตีบวกอุปกรณ์อเวกเว้ยนะครับ แต่ผมจะไม่แลกสามสิบนะเพราะผมขี้เกียจแลกเว้ย ผมรู้แล้วว่าแลกสามสิบมัน ประหยัดกว่าถ้าเกิดจะเอาไปตีบวกอุปกรณ์อเวกแต่ขี้เกียจแลกครับนะ คลิปเดียวนี้ก็ล่อไปหมดแล้วครับสามสิบชิ้นอ่ะโอ้โหนานครับนะขี้เกียจกดง่ายๆนะ จบไหม เอ๊ะหรือว่าผมจะแลก แบบร้อยดีว่าไม่เอาครับจะแลกแบบสามร้อยดีกว่าเพราะอยากได้หกดาวด้วยนะครับ มา <coughs> อะไรวะลืม ดาบล่ามังกรผมจะแลกทั้งหมด อ่า เจ็ดชิ้นละกันแล้วก็แลก ลูกแก้ว แปดชิ้นนะ ไป ชิ้นที่หนึ่ง number one กดไป อ้าวพยายามเชื่อมต่อ เน็ตไหวไหมเนี่ยลูก เอ้ยอ้าว แหมเมื่อกี้มีอาการสะดุดของเน็ตเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวผมขอปรับจอแป๊บรู้สึกจอมันจะต่ำไป อ่า โอเคประมาณนี้ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เอางงแป๊บมาครับชิ้นที่สองครับ อะไรวะ เน็ตผมไม่ดีหรือเป็นที่อะไรวะเนี่ย เออพลังโจมตีสองร้อย speed ยี่สิบสี่อย่างนี้สบายใจครับแดกอร่อยครับนะ จะได้ไม่ต้องคิดมากครับถ้าเกิดมันได้สองร้อยสี่สิบความเร็วยี่สิบสี่อย่างเงี้ยคิดมากแป๊บว่าเฮ้ยมัน top สองร้อยสี่สิบนะเก็บไว้ดีไหมอะไรประมาณนี้คิดมากอีกมึงต้องเก็บอะไรอย่างเงี้ยนะครับสบายใจสุดครับ อย่างเงี้ยครับมั่นใจเลยครับว่าเป็นอาหารชัวร์ครับอย่างเงี้ย <laughs> อย่างเงี้ยใช้ง่ายครับนะ มา อือชิ้นที่เท่าไหร่วะชิ้นที่สี่ป่ะเมื่อกี้สิบแปดใช่ไหม โอ้ยอะไรเนี่ย What the fuck โอ้ยเน็ตเป็นอีกอย่างนี่ โอ้ เมื่อกี้พี่ก้าวกดไปสักประมาณห้าสิบทีครับ ได้ตัว top มาเลย top จากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะครับ top มากเลยร้อยแปดสิบนะครับ เริ่มเป็นอะไรครับเนี่ยดูดิเห็นไหมผมต้องคอยกดกลับไปกลับมา ตลอดเวลาเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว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 อะไรวะ สี่ชิ้นแล้วนะโอเคตีดาบอีกสามชิ้นนะครับ เฮ้ยเมื่อกี้เป็นอะไรของมันวะ มาหวดครับชิ้นที่ห้าครับนะ พี่ก้าม เออติดบั๊กแล้วมั้งเนี่ย <laughs> แล้วแต่ท็อปข้างล่างนะครับร้อยแปดสิบมาเต็มนะครับ ชิ้นที่หกหรือชิ้นที่เจ็ดวะ ชิ้นที่หกใช่ไหม ภูมิใจเหลือเกิน นะครับมา ชิ้นสุดท้ายของดาบร่ามังกร เฮ้ยทำไมมันวนเป็นลูกวงกลมเลยเนี่ย วัด เฮ้ย สองร้อย จุดอ่อนยี่สิบเก้านะครับครบยังวะ มัวแต่ดูวนวนวนลืมนับเลย
Did you want some foxiness?
สามชิ้นอ่าสี่สามครบแล้วครับนะไปต่อที่ลูกแก้วมังกรอีกแปดชิ้นนะ มาลูกแก้วมังกรแปดชิ้น let's go อืมชิ้นไหนพี่ก้าม พี่ก้ามแล้วมันวนๆนี่เสียอารมณ์ว่ะ มาพี่ก้ามได้อะไร โอ้โห ความเร็วยี่สิบเจ็ดก็มาอย่างนี้ใช้ได้ครับลูก ชื่นใจหน่อยครับนะ ไอ้ยะ โอ้ย บักหอกอะไรนี่ แม่งเอ้ยจริงครับพักนี้เกมบักเยอะจริงนะครับ ที่ผมตีบวกไม่ยังติดบักเนี่ย นะครับ คือเมื่อกี้ผมพับจอ ไปเช็คเน็ตมานะ เน็ตผมก็ปกติเว้ย แต่ทำไมมันกลม วงกลมหมุนไปแล้วก็หมุนมาสักแป๊บก็ขึ้นว่ากำลังพยายามเชื่อมต่อ นี่กูต้องเสียเวลาตีอย่างนี้ทุกคลิปเลยได้ไงเนี่ยเฮ้ย และของก็แบบ ไม่เป็นไรเมื่อกี้เราได้ speed ยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับชื่นใจละแล้วก็ต้องกดไปกดกลับไปกลับมาแม่งเอ้ย เสียเวลาไหมเนี่ย มาพี่กำเออ ขอตีไวๆครับผมรู้สึกว่าตีช้าๆแล้วแล้วแม่ง เดี๋ยวมันจะวนวนวนเข้าไปอีกไม่เกี่ยวนะ วนอีกละ ตีได้ชิ้นหนึ่งมึงวนอีกละ มา สองสองศูนย์เลขท้ายงวดนี้นะครับเนี่ยอีกสองวันเนี่ยซื้อหวยแล้วครับถูกชัวร์ครับ ไม่ถูกเลยถ้าไม่ถูกนะก็คือไม่ถูกแหละนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวต้องกดกลับไปกลับมาทุกครั้ง สิบล้านเนี่ย เออ ร้อยแปดสิบความยาวยี่สิบเอ็ดนะครับ เออ อย่าหลุดอีกนะ หลุดเลยนักหนาเนี่ยโอ้ยสองชิ้นว่ะ โอ้โห บ้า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  มา ชิ้นสุดท้ายป่ะนี่ เออเออพี่กำโอ้โห เอาเลยครับกูตกใจกูเห็นยี่สิบเจ็ดกูลืมอยู่หน้าเป็นอัตราติดคริติคอน เฮ้ย <laughs> คือเมื่อกี้ผมดีใจแทนมันนะว่าเฮ้ยเฮ้ย ขาดอีกชิ้นครับนะลูกแก้วมังกรขาดอีกหนึ่งชิ้นครับ ไปหวดกันเลยดีกว่า แล้วมันก็วงกลมอีกอะ เฮ้ย โอเคร้อยแปดสิบอัตราคริติคอนยี่สิบเจ็ดครับ มามาโอเคเรามาต่อกันเลยนะครับคราวนี้เวลา ห้าโมงสี่นาทีครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่นาทีครับเมื่อกี้ผมรีคอมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วไปอาบน้ำกินข้าวมาแม่งรอคอมมันบูตเสร็จนะครับ ไม่รู้เป็นไรอย่างนั้นมาช่างมันเสียเวลาครับไป ไปต่อกันที่เสื้อเกราะมังกรทั้งหมดสิบห้าชิ้นนะครับไปดูกันเลยสิบห้าชิ้นชิ้นแรกครับมา โอ้โหกดปุ๊บก็ขึ้นพยายามเชื่อมต่อเลย อะไรวะนี่ เออได้พลังป้องกันหนึ่งร้อยสิบห้าอัตราการบล็อกสามสิบสองมาครับจับเด็กนะครับ <laughs> ผมไม่ใส่บล็อกนะครับนะ ไปชิ้นที่สองครับมา เออพี่ก้ามพี่ก้ามอืม อ่า สบายใจอ่ะ ท็อปพลังป้องกันก็มานะครับแต่เลือดไม่เป็นไรครับเอาไปใส่ให้ตัวที่ไม่ได้ลงอ่ะ ไม่ได้ลง arena ก็ใช้ได้ครับผมท็อปป้องกันก็มานะครับอ่ะ ตอนนี้ตัวท็อปมาสามชิ้นนะนะ นะครับมีท็อป speed สองชิ้นใช่ไหมท็อป speed ยี่สิบเจ็ดแล้วก็ท็อปป้องกันหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งชิ้นครับ อ่าวนวนเข้าไปนะครับ พลังป้องกันหนึ่งร้อยสี่อัตราการตอบโต้ยี่สิบหกครับ เออมา หดไป พลังป้องกันหนึ่งร้อยสิบห้าอัตราการบล็อกสามสิบสองครับ คล้ายๆเมื่อกี้เลยนะแต่ว่าใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ บอกกับพี่กาม ร้อยสี่เนี่ยก็เอาไปโยนทิ้งนะลูกตีบวกอย่างเดียวครับอย่างเงี้ย แดกอร่อยครับนะ ร้อยสิบห้าอัตราตอบโต้ยี่สิบเก้านะครับ กับแดกนะครับ ไปพี่กาม ขอดีๆหน่อยเร็วโอ้โห พูดปุ๊บได้ครับร้อยสี่เลือดร้อยห้าสิบใช้ได้ครับเอาไปใช้ทีมที่ไม่ใช่ทีม arena นะครับผมมา เพราะทีม arena ควรที่จะใส่ตัว top เว้ยอ่าครับผม ประมาณนั้นนะครับ อัตราป้องกันร้อยสี่อัตราตอบโต้ยี่สิบเก้าครับนะ ไปดูต่อเลยนะครับ อือ วนวนเข้าไปให้มันสุดโลกเอาวนวน เยอะแยะมากมายครับนะเพื่อนกูได้ไม่เคยส่งมาเลยทีเดียวนะครับมาพลังป้องกันร้อยสี่อัตราการตอบโต้ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับมา กี่ชิ้นแล้ววะเนี่ย เก้าชิ้นครับ เหลืออีกหกชิ้นนะ ไปอีกหกชิ้นลุย อ่าแล้วก็เป็นวงกลมต่อ พลังป้องกันร้อยสี่ เลือด เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าโหโคตรต่ำอ่ะ อ่าผมสุ่มของมานี่ผมไม่เคยเจอต่ำๆอย่างนี้เลยเนี่ยอันนี้ต่ำมากนะครับ ต่ำเตี้ยเรียดินนะครับ มาอีกห้าชิ้นครับ หนึ่งชิ้นที่หนึ่งนะทีนี้ เออโหร้อยสิบห้าอัตราตอบโต้ยี่สิบเจ็ด ขอท็อปมาอีกได้ไหมขอได้หรือเปล่าอีกสี่ชิ้นครับมา โอ้ร้อยสี่อัตราการบล็อกยี่สิบเก้า ต่ำตมเลยทีเดียวนะคะ ต่ำตมนะต่ำตมต่ำตมนะครับ หวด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  โอ้ ร้อยสี่อัตราการบล็อกสามสิบสอง รู้สึกท้อแท้ <laughs> แล้วเน็ต หรืออะไรไม่รู้เน็ตหรือเกมหรืออะไรไม่รู้ตอนนี้เป็นอะไรไม่รู้ครับตอนนี้คอมครับนะ แล้วก็ไม่รู้เป็นที่อะไรด้วยครับรีคอมมาแล้วก็ไม่หายครับนะ เปิดเน็ตเปิดอะไรก็ปกติแล้วเว้ย นะครับ เปิดเดินนั่นเด้อ เยี่ย อ่ะ top ข้างล่าง top ข้างบน เออ อย่างงี้สิเว้ย เออ ใช่ไหม อัตราการบล็อกสามสามสิบสองนี่มัน top ใช่ไหม ครบยังวะ โอ้ ตัว top มาเยอะอยู่นะ ขาดอีกหนึ่งชิ้นครับ ไม่เคยจะนับอะผมอะ หมดไป ชิ้นสุดท้าย อือมาพี่ก้ามขอเด็ด อือหือเหมือนสั่งได้ร้อยยี่ห้าหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เลขท้ายสี่ตัวมีมีป่าวะ มีป่าวะ ท้ายสี่ตัวไม่มีนะ หรือว่ามีวะเพอเอิญผมไม่เคยซื้อหัวนะเอ้ยซื้อหัวซื้อหวยนะครับ มา ของก็ได้ตัว top มาค่อนข้างจะเยอะอยู่นะ ส่วนที่เหลือผมก็จะเอาไปตีบอกแม่งให้หมดเลยนะครับ เมื่อกี้ตัว top ตัว top ไหนบ้างเอ่ยนี่ครับนะ top หนึ่งอันนะครับ เอ่อ นี่ครับ speed นะครับ สองอันครับเมื่อกี้มันมาพร้อมกันเลยครับ แล้วก็อันนี้ไม่ใช่นะ จำได้ว่า speed มาแค่สองตัวนะครับ อันนี้ของเก่าครับ ของเก่ามันค้างไว้อยู่เนาะ ใช่ปะวะ แล้วก็อันนี้ครับนี่ ประมาณนี้ใช่ไหมหรือว่าผมตกหล่นอะไรไปก็ช่างเถอะนะครับ แล้วแล้วก็อันนี้อันหนึ่ง นะครับ หลักๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ หรือว่าอันนี้ด้วยวะจำไม่ได้ละเออไม่เป็นไร ก็มีอยู่ประมาณนี้ก็จัดว่าตัว top มาค่อนข้างจะเยอะครับสามสิบชิ้น ส่วนอะไรที่ไม่ใช้ก็จะเอาไปตีบวกอุปกรณ์เอาเวกนั่นเองนะครับโอเคแล้วก็ผมขอทิ้งท้ายอะไรนิดหนึ่งครับก่อนจากกันนะครับ ผมเคยผมเคยไปส่องไอดีเด็กคนหนึ่งมาเว้ย น้องเขาเอาเวกชุดมังกรอย่างเงี้ย
You rookies are no match for me.
คือการวิวัฒนาการชุดมังกรนะครับเราควรจะวิวัฒน์ชุดที่มีค่า option ที่สูง ไม่เลือดสูงไม่ option ข้างล่างสูงก็อัพก็ option ข้างบนสูงนะครับ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ผมเคยเห็นน้องคนหนึ่งเขาไปวิวัฒนาการหลายชิ้นเลยครับ วิวัฒน์ชิ้นต่ำๆอ่ะคือผมนี่แบบเฮ้ยเพื่ออะไรอ่ะ คือมันไม่ควรไปวิวัฒน์ชิ้นต่ำๆครับเพราะว่าวิวัฒน์หนึ่งครั้งก็ใช้อุปกรณ์ตั้งสามสิบชิ้นส่วน awake ใช่ไหมเงินอีกสามแสนไอ้สาม สามแสนสามแสนกับสามสิบห้าชิ้นส่วน awake นะครับซึ่งมันเปลืองครับนะ ควรจะวิวัฒน์ชิ้นที่มันสูงๆนะครับชิ้นที่มันเป็น top damage หรือไม่ก็ top ทั้งคู่อะทั้ง top damage top option อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็จบไปละกับการ แลกเขามังกรเกตมังกร หกพัน ชิ้นส่วนนะครับคลิปที่สองครับก็ ขอขอบคุณทุกท่านมากครับที่เข้ามารับชมรับฟังสำหรับคลิปนี้ครับ เอาไว้ติดตามกันคลิปต่อไปนะครับผมโอเคครับบ๊ายบาย See you again tomorrow.
けた Crying Dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い。